อย่างนี้อย่างนี้
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กับช่อง Fox game ค่ะมีออนไลน์ในวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาเรื่องแบบที่ชื่อว่า City Work นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย ซึ่งในวันนี้ก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ ของเราก็คือ
เย้
คุณจิวอิงนั่นเอง โอเคค่ะ ในวันนี้เราจะมาเป็นอาชีพอะไรเอ่ย cleaner ปะ
เราทำวันนี้เรามาทำอาชีพคลีนเนอร์กันนะคะ
เออเสียง
<laughs> อ่ะ
คุณพี่เราต้องไปหาอะไรกินแล้วอะ
เรามีอาหารอยู่
หมายถึงเรา อือหือ ทำไมมันดู อาลามุนชุงลุงฮะ อาลามุนชุงลุงคืออะไร
อยากได้ขยะเลเวลหนึ่งอ่ะเอ้ยอยากได้ขยะเลเวลสอง
อาลามุนชุงลุงคืออะไร แกได้แล้วเหรอ
ยัง
อาลามุนชุงลุงคืออะไรก่อนวะ อาลามุนชุงลุงอุ้ย เดี๋ยวซื้อมาเยอะๆเลยเยอะๆ
แกตำรวจมันแบบมันจะคิวเราเหรอหรือยังไงเนี่ย
อืมพูดว่าคิวก็ได้
เฮ้ยตำรวจอย่าคิวเราเลยเราขอร้อง
อย่าคิว
เราเหยียบขยะทำไมเนี่ย
คำหยาบ
เราบอกว่าเราเหยียบขยะทำไม
อ๋อ
แกได้ยินอะไรอ่ะ
เออมองอีกงอ
แกตัดซีดีออกก็ได้แกตัดซีดีออกก็ได้
โอ้ยปกติเราไม่ตัด
แกแกจะลงคลิปเรียวๆเลยเหรอ
เออใช่ปกติเราเป็นคนลงเรียวๆเลย
เออ
ขี้เกียจตัดอะขี้เกียจตัดไม่พอมันไม่มีอะไรให้ตัด เมื่อกี้เราพูดดังด้วยโอ๊ย พ่อกับแม่ได้ยินหมดพ่อกับแม่ พ่อกับแม่
พ่อกับแม่
พี่เราเพิ่งเติมไฟ
แก เล่นก่อน
เล่นนอนอยู่นอนอยู่ตอนนี้เช็คเฉยๆ
กลับไปนอนดีกว่า
อืม
แกเราไปหาของกินก่อน
อืม โอเคทุกคนอะเดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิปเยอะไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเปิดเทอมเราจะเปิดเทอมแล้ว ถ้า ทุกถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เราก็คงเปิดเทอมแล้วเลยเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม เฮ้ย เพื่อนใช่ไหม จิว จิวสกิบิดี้ไปไหนแล้ว จิว เฮ้ยจิวไปไหน จิว เฮ้ย น่ากลัวละ เธอไปไหน โอเค ทุกคนเรา ก็คือต้องขออภัยในการที่ให้ดูข้อมูลส่วนตัวด้วย ก็คือมันไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวหรอก แต่จริงๆก็คือมันก็คือเป็นหน้าเราอะแหละ โอเคค่ะทุกคน ก็คือแบบนี้ก็มีหลายอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cleaner hair salon cook fryer อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกนะคะ ขออภัยในความอ่านไม่ออกด้วย แล้วก็ police เนาะ แล้วก็นักโทษ doctor doctor อันนี้เหมือนมาใหม่นะคะ คุณจิวเขาหายไปเลยอ่ะทุกคน Skibidi มาก Equip แล้วเหรอ Equip แล้วเหรอ ก็เหมือนเดิมปะ Equip Equip แล้ว มันก็ขึ้นว่า Equip แล้ว
สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ไปไหนมา เฮ้ย
ไม่ ไม่คือเดี๋ยวเราขอนี่ก่อน ไปไปหยิบข้าวขึ้นมา
อ๋อ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เล่นกับเพื่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าถ้าไม่เล่นกับเพื่อนก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ทำแล้วว่าทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ